มาครับผมทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นตำนานคนไทยอีกหนึ่งคนนะครับผมที่เข้ามาในเกม FC Online นะครับผมก็คือโค้ชเท่งเถิดเทิงนะครับผมถ้าใครยังไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยพี่เท่งเขาเคยเตะบอลเหรอทำไมเขาถึงเข้ามาในเกมได้เขาก็เลยผันตัวไปเป็นโค้ชฟุตบอลนะครับผมด้วยความรู้ฟุตบอลของเขานะครับผมโอเคครับผมนี่ก็คือตำนานการค้าแข้งและก็การเป็นโค้ชของโค้ชเท่งนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูในเกมกันเลยครับว่าเขาจะโหดขนาดไหนนะครับผมเป็นคนดังคนไทยอีกหนึ่งคนนะครับผมที่เข้ามาในเกม FC Online นะครับเดี๋ยวเรามาดูพลังของโค้ชเท่งกันนะครับผมส่วนสูงครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรครับน้ำหนักหกสิบแปดกิโลกรัมนะครับถนัดทั้งสองเท้านะครับผมโหดมากและ stat นะครับถ้าเล่นกองหน้านี้ให้มาถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปดเลยนะครับผมและนิสัยของเขานะครับมีปั่นโค้งยิงไซด์ก้อยนะครับยิงลูกชิปก็ชอบเล่นลูกทักษะครับแล้วก็ speed dribbler นะครับแล้วก็ technical dribbler แล้วก็เป็น playmaker นะครับผมแล้วผมก็เพิ่มไป first touch กับควายแล้วก็พัฒนาการยิงครับประมาณนี้นะครับและค่าพลังของเขานะครับความเร็วให้มาถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับ speed ต้นหนึ่งร้อยสี่สิบห้าจบสกอร์หนึ่งร้อยสี่สิบสามครับพลังการยิงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าครับผมก็ประมาณนี้ครับผมพลังของโค้ชเท่งนะครับตำนานของเราครับพลังนี้อย่างโหดเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับว่าจะโหดขนาดไหนนะครับ แต่มาลูกนี้โค้ชเท่งหูเร็วจัด ดึงหลอกแล้วปั่นโค้งโอ้โห ลูกนี้ครับ โค้ชเท่งกันประตูแรกครับ โอ้ดูจังหวะดึงแล้วปั่นโค้งลูกนี้ เตเวส ขึ้นหลังมาที่อาคันยี่ มาที่เตเวส ให้มาโค้ชเท่ง เรียบร้อย เดี๋ยวไว้เปิดมาโค้ชเท่งลูกนี้ก็โห หมุนมาให้โค้ชเท่งลูกนี้ โค้ชเท่งปั่นด้วยซ้ายลูกนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งประตูครับเป็นประตูแฮตทริกของเขาไปแล้วครับลูกนี้ <laughs> ปั่นซ้ายขวานี้ได้หมดนะครับ ด้วยซ้ายลูกนี้คมๆครับ ยายาตุเล่ ออกมาให้มาเลสให้มาที่โค้ชเท่ง ทำไมเกมนี้มันง่ายอย่างวะ ยายาตุเล่มาลูกนี้ หลุดมาให้โค้ชเท่งหลุดเดี่ยวแบบนี้ปั่นเรียบร้อยครับ มาอีกแล้วครับโค้ชเท่งครับลูกนี้ยิงอย่างคม เดอะบอย
เสาร์ที่หก
เตเวสให้มาโค้ชเท่งโอ้โหไปอีกหนึ่งประตูแล้วครับ บอย เดอะบอยแทง ยังติดเตเวส พี่เท่งแตะมาแล้วซัดซ้ายโอ้ ซ้ายขวาได้หมดจริงๆครับ สมแล้วครับที่เป็นตำนานนักเตะแข้งทองครับ มาเลส มาเลสได้บอลมาเปิดเข้ามาพี่เท่งโอ้โห ติดเซฟเฉย แล้วโค้ชเท่งลงมาเปิดมุมเองให้ลาป๊อกโอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้ ยิงก็ได้ครับแอสซิสต์ก็ได้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นโค้ชเท่งนะครับในเกม FC ONLINE ก็เป็น อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมที่เอาคนดังเข้ามาในเกมนะครับผมก็ถือว่า สร้างกระแส ให้เกมได้ดีนะครับผม พี่เท่งนี่ก็ เป็นไวรัลอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่เขาออกรายการชิงร้อยชิงล้านนะครับผม และเกิดเป็นคลิป ที่ผมให้ดูไปในช่วงต้นคลิปนะครับผมก็ถ้าใครอยากเล่นโค้ชเท่งนะครับก็สามารถล็อกอินรับโค้ชเท่งได้นะครับตั้งแต่วันที่สองถึงถึงวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับผมก็ไปดูเอาเองนะครับ ก็สำหรับ ผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ